ท่านใดต้องการให้ทางช่องของเราทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านหรือของบุคคลอื่น บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โปรดขอความกรุณาท่าน ติดต่อทางช่องทางของเราที่แจ้งไว้ในรายละเอียดข้างล่างนี้ ทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางไลน์ ขอให้ท่านติดตามหรือติดต่อกับเราได้ในช่องทางดังกล่าว สวัสดีครับ
สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ความยากลำบากและความยากจน การอ่านดวงชะตานี้บ่งชี้ถึงช่วงเวลาแห่งความยากลำบากทางการเงินและความยากจนที่อาจเกิดขึ้นได้ ศัตรูรอบตัว ระวังผู้คนรอบข้างคุณ เนื่องจากอาจมีศัตรูที่ซ่อนอยู่ หรือผู้ที่หวังร้ายต่อคุณ ชัยชนะจากการฟ้องร้อง แม้ว่าโดยรวมแล้วจะมีโทนเชิงลบ แต่ก็มีการคาดการณ์ในเชิงบวกว่าการฟ้องร้องที่กำลังดำเนินอยู่จะประสบความสำเร็จ การทวงหนี้ น่าเสียดายที่การทวงหนี้จากผู้ที่เป็นหนี้คุณดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้ ข้อควรระวังในการแต่งงาน การอ่านครั้งนี้แนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรรีบร้อนแต่งงาน การพิจารณาอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการแต่งงานในอนาคต กล่าวโดยรวม การอ่านดวงชะตานี้แสดงให้เห็นภาพช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ยังให้ความหวังอีกด้วย ในขณะที่เผชิญกับความยากลำบากทางการเงินและภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ในเชิงบวกในประเด็นทางกฎหมาย อย่างไรก็ตามควรใช้ความระมัดระวังในความสัมพันธ์ส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการแต่งงาน เลขนำโชค หก สาม และ แปด ถือเป็นโลกเป็นเลขนำโชคในช่วงเวลานี้ ดังนั้น สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการคาดการณ์และการกระทำการเลือกของคุณจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณในที่สุด หากคุณกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ ควรพิจารณาขอคำแนะนำจากเพื่อนที่เชื่อถือได้ ครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
การทำนายดวงชะตานี้ค่อนข้างมองโลกในแง่ร้าย ซึ่งในเรื่องของโชคร้าย ส่วนแรกวาดภาพที่ดูสิ้นหวัง สื่อถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และความโชคร้าย โดยกล่าวถึงการถูกพายุหมุนพัดกรรโชก สื่อถึงความโชคร้ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และไม่คาดคิด กรรมนำพาคุณไปสู่ความยากลำบาก สื่อถึงการกระทำในอดีตที่ก่อให้เกิดความยากลำบากในปัจจุบัน ชีวิตที่เหนื่อยล้าเหมือนกับการกลิ้งปูนขึ้นเนินเขา อุปมาอุปไมยนี้เน้นถึงการต่อสู้ที่ยากลำบาก และความรู้สึกที่เหนื่อยล้าตลอดเวลา สุขภาพและความสัมพันธ์ อาการป่วยไม่ร้ายแรงนัก นำเสนอข่าวดีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสุขภาพ ยังห่างไกลจากการหาคนรักมาก บ่งชี้ถึงความยากลำบากที่อาจเกิดขึ้นในการหาคู่รัก สังคมและการเงิน เพื่อนจะโกรธเคืองเรื่องไร้สาระ ทำนายถึงความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นกับเพื่อน ลูกหนี้ที่หลบหนี จะไม่มีวันติดต่อมา แสดงให้เห็นว่าหากคุณเป็นหนี้เงิน คุณอาจไม่สามารถเรียกเก็บเงินนั้นได้ สำหรับในเรื่องของครอบครัว หากคุณกำลังตั้งครรภ์ คุณคงได้ลูกสาวแน่ๆ ซึ่งทำนายเพศของลูกที่อาจเกิดขึ้น ตัวเลขนำโชคได้แก่หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด และหมายเลขเก้า ซึ่งเป็นตัวเลขนำโชคให้แก่ท่าน ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ซึ่งการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต มุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆ แทนที่ท่านจะหมกมุ่นอยู่กับคำทำนายเชิงลบ ให้พยายามมุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆ ในชีวิตและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น การสร้างโชคของคุณเอง จำไว้ว่าการกระทำและการเลือกของคุณมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชีวิตของคุณ หากคุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับคำทำนายนี้ พยายามจำไว้ว่ามันเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้น มุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังพลังงานบวก และตัดสินใจอย่างมีสติเพื่อสร้างชีวิตที่คุณมีความสุข
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ข้อความนี้ดูเหมือนจะให้คำพูดที่ปลอบโยนและให้กำลังใจดังต่อไปนี้ การยอมรับความทุกข์ในอดีต แม้ว่าความทุกข์จะผ่านไปแล้ว แสดงให้เห็นว่าคุณได้เอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้ว มุ่งเน้นไปที่ความสุขและความสมหวัง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการค้นพบความสุข ในความสุขของคุณ ของคนที่คุณรัก นอกจากนี้ยังแนะนำว่าการกระทำอันมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อ เช่นการทำบุญและบริจาคทาน สามารถนำมาซึ่งความสงบภายในและความสมหวังได้ คำเตือนเกี่ยวกับความโลภ ข้อความเตือนเกี่ยวกับความโลภมากเกินไป โดยระบุว่าอาจนำไปสู่การสูญเสีย ความอดทนและความเพียรพยายาม เน้นย้ำถึงความสำคัญของความอดทน โดยใช้การเปรียบเทียบกับการรอให้ต้นไม้ออกผล ความหวังสำหรับอนาคต ข้อความนี้ให้ความหวังสำหรับโชคลาภ การได้มาได้ของที่หายไปคืนมา การหาคู่ครองที่เหมาะสม และการหายจากอาการป่วย ตัวเลขนำโชค เจ็ด และ เก้า ถือเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับผู้รับ โดยรวมแล้วข้อความนี้ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างคำแนะนำทางจิตวิญญาณ คำแนะนำในการใช้ชีวิต และการทำนายดวงชะตาเล็กน้อย ข้อความนี้กระตุ้นให้ผู้รับมีสมาธิกับความสงบภายในใส่ใจการกระทำของตนเอง และยังคงมีความหวังสำหรับอนาคตที่สดใส ซึ่งการตีความนี้ขึ้นอยู่กับข้อความที่ให้มา สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า การทำนายดวงชะตา ไม่ควรที่จะเชื่อมั่นมากเกินไป แต่ควรใช้วิจารณญาณจากตัวท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
การอ่านนี้ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานระหว่างการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปและการทำนายที่เจาะจงมากขึ้น ไม่มีสิ่งใดที่คุณปรารถนาจะเป็นของคุณได้ฟรี หมายความว่า การบรรลุเป้าหมายของคุณต้องใช้ความพยายามและอาจไม่ได้มาง่ายๆ ระวังคนที่ประจบสอพอ เป็นการเตือนถึงผู้ที่อาจยกยอคุณเพื่อประโยชน์ของตนเองระวังคนที่ชมเชยคุณมากเกินไป หรือดูเหมือนมีเจตนาแอบแฝง การทำนายเฉพาะ การหาคู่ครอง การอ่านนี้บ่งชี้ว่าการหาคู่ครองที่เหมาะสมอาจเป็นเรื่องท้าทาย การค้นหาลูกหนี้ บ่งชี้ว่าการทวงหนี้อาจเป็นเรื่องยาก โชคลาภ การอ่านนี้บ่งบอกว่าโชคลาภนั้นอยู่ไกลเกินเอื้อม ความยากลำบาก บ่งชี้ว่าคุณอาจเผชิญกับความยากลำบากในอนาคตอันใกล้นี้ การตั้งครรภ์ การทำนายนี้บ่งชี้ว่าคุณอาจจะมีลูกสาว เลขนำโชค ห้า เจ็ด และหก สิ่งสำคัญคือต้องมุ่งเน้นไปที่ความพยายามและการตัดสินใจของคุณเอง มากกว่าที่จะพึ่งพาการดูดวงเพียงอย่างเดียว หากคุณกังวลเกี่ยวกับคำทำนายเหล่านี้ ต้องใช้ตัดสินใจจากตัวท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
การทำนายดวงชะตาครั้งนี้มีการตีความที่น่าสนใจหลายประการ ความท้าทายและรางวัล โชคอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำ การเปรียบเทียบนี้แสดงให้เห็นว่า ความสุขและโชคลาภของคุณอาจไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย คุณอาจจำเป็นต้องเอาชนะอุปสรรคและทุ่มเทความพยายามอย่างมาก เพื่อบรรลุเป้าหมาย การสร้างสะพานเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานหนักและความมุ่งมั่นที่จำเป็นในการเชื่อมช่องว่างระหว่างสถานการณ์ปัจจุบันและอนาคตที่คุณต้องการ อดทนต่อความยากลำบาก สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของความภาคเพียร ความท้าทายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความยืดหยุ่นและความอดทน จะทำให้คุณบรรลุความปรารถนาของคุณได้ในที่สุด ยิ่งคุณอายุมากขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้น สิ่งนี้อาจหมายความว่าเมื่ออายุมากขึ้น คุณจะมีปัญญา ความเป็นผู้ใหญ่ และการชื่นชมชีวิตและสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงมากขึ้น นอกจากนี้ยังอาจบ่งบอกว่าความสุขยิ่งใหญ่ที่สุดบางอย่างของคุณ อาจมาในภายหลังในชีวิต ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ หญิงม่ายดูเหมือนจะเป็นคู่ที่เหมาะสมสำหรับคุณ คำทำนายนี้มีความเฉพาะเจาะจงมาก และอาจก่อให้เกิดการโต้แย้งได้ สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า การดูดวงมักอิงตามความเชื่อทางวัฒนธรรม และอาจไม่สะท้อนความจริงสากล จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาคำกล่าวนี้ด้วย ใจที่เปิดกว้าง และหลีกเลี่ยงการตัดสินโดยพิจารณาจากสถานะการสมรสเพียงอย่างเดียว มีความสุข ไร้กังวล ร่ำรวย และมีสุขภาพดี คำนี้บรรยายถึงการแต่งงานในอุดมคติ โดยเน้นที่ความสุข ไร้กังวล ความมั่นคงทางการเงิน และความเป็นอยู่ที่ดี ตัวเลขนำโชค เก้า สี่ และ ห้า ตามการอ่านนี้ตัวเลขเหล่านี้ถือเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับคุณ คุณสามารถนำตัวเลขเหล่านี้มาใช้ในชีวิตได้หลายวิธี เช่น เลือกหมายเลขลอตเตอรี่ กำหนดวันที่สำหรับเหตุการณ์สำคัญ หรือใช้เป็นแหล่งแรงบันดาลใจและพลังบวก มุ่งเน้นไปที่พลังของตัวคุณเอง ในท้ายที่สุด ความสุขและความสำเร็จของคุณขึ้นอยู่กับการเลือกและการกระทำของคุณเอง แม้ว่าการดูดวงอาจทำให้มีมุมมองที่น่าสนใจได้ แต่การรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเองและมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่คุณปรารถนานั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญ
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
การทำนายเชิงบวก การคืนดีกับแม่ เป็นการบอกเป็นนัยถึงการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง หรือความขัดแย้งกับแม่ของคุณในเชิงบวก ความสำเร็จในความพยายาม การอ่านนี้ทำนายถึงความสำเร็จในอาชีพหรือกิจการที่คุณเลือก การหาคู่ครองที่ดี เป็นความปรารถนาทั่วไปและการอ่านนี้บอกเป็นนัยว่าคุณจะพบคู่ครองที่เหมาะสมกับคุณเองและรักใคร่ การแก้ไขหนี้สินและข้อพิพาท บ่งบอกว่าปัญหาเกี่ยวกับลูกหนี้ เพื่อน และครอบครัวจะได้รับการแก้ไขโดยสันติ โชคลาภ การทำนายนี้เป็นเชิงบวกมาก บ่งบอกถึงโชคดีและเจริญรุ่งเรืองโดยรวม การชนะคดี หากคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมาย การอ่านนี้บอกเป็นนัยถึงผลลัพธ์ที่ดี ข้อควรระวัง ระมัดระวังและถ่อมตัวเป็นคำแนะนำที่สำคัญ แม้จะมีโชคลาภ สิ่งสำคัญคือต้องตั้งสติ หลีกเลี่ยงความเย่อหยิ่ง และชื่นชมกับพรที่คุณได้รับ การตีความตัวเลขนำโชค เลขหนึ่ง มักเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ ความเป็นอิสระและความเป็นผู้นำ เลขแปด มักเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง และความไม่สิ้นสุด เลขหก สามารถแสดงถึงความสามัคคี ความสมดุล และความสุขในครอบครัว การดูดวงชะตา ถือเป็นศาสตร์ที่ลึกลับ ความแม่นยำของการอ่านเหล่านี้อาจแตกต่างกันไป ตามกาลเวลา ซึ่งการอ่านเหล่านี้ต้องอาศัยวิจารณญาณและความมุ่งเน้น ที่ความพยายามและการกระทำของคุณเองเพื่อสร้างอนาคตที่ดี ในท้ายที่สุดวิธีที่ดีที่สุดในการกำหนดอนาคตของคุณคือการทำงานหนัก คิดบวกและความภาคเพียรของคุณเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ข้อความนี้เตือนถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูดและการกระทำของบุคคล การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบเต่ากับหงส์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเป็นไปได้ที่เกิดหายนะ โดยเน้นย้ำถึงอันตรายจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง และความสำคัญของการควบคุมตนเอง คำแนะนำ การพูดอย่างมีสติ ข้อความนี้เน้นย้ำอย่างหนักแน่นถึงความสำคัญของการพูดอย่างระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการพูด หยาบคาย นินทา และพูดในเชิงลบ การทำความดีส่งเสริมพฤติกรรมที่ถูกต้องตามจริยธรรม และห้ามปรามการกระทำที่เป็นอันตราย ความกตัญญู แสดงความขอบคุณต่อผู้ที่สนับสนุนคุณ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับและแก้ไขลักษณะบุคลิกภาพเชิงลบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการพูด ความท้าทาย การหาคู่ ข้อความนี้แนะนำว่า ความยากลำบากในการหาคู่ครองนั้น อาจเกี่ยวข้องกับรูปแบบการสื่อสารของบุคคลนั้น โชคลาภหมายความว่า ความโชคร้ายในปัจจุบันอาจเป็นผลจากการกระทำในอดีต และโชคลาภอาจมาช้า ตัวเลขนำโชค ห้า สี่ และ หก ถือเป็นตัวเลขมงคล สิ่งสำคัญคือจำต้อง สิ่งสำคัญคือจำไว้ว่าการอ่านดังกล่าวเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณ เน้นที่การกระทำในเชิงบวกและการเติบโตส่วนบุคคลโดยไม่คำนึงถึงโชคที่รับรู้ได้ หากคุณยังกังวลเกี่ยวกับนัยยะของข้อความทำนายนี้โปรดพิจารณาหารือกับเพื่อนที่เชื่อถือได้สมาชิกในครอบครัว หรือที่ปรึกษา การวิเคราะห์นี้มีไว้เพื่อจุดประสงค์ในการให้ข้อมูลเท่านั้น และ ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในคำทำนายดังกล่าวด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราดังกล่าวนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอพลังบวกทางด้านต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทางช่องของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ